ครับ
กำลังจะตายแล้วครับ
โอ้โหอะอยู่ไหนอะมองไม่เห็นเลยอะ
ตายแล้วนะ โอ๊ยนี่อ่ะ
อยู่ไหนน่ะ
นู่นนู่นก็มีเยอะแยะนู่นน่ะ
ขอตัดอันนี้ก่อน
ลองถามลูกอ่ะ
วิเห็นมันไหม
ใช่ นี่อ่ะแล้วจับมา
นู้นอะ
เอาพอแล้วจับแล้วเลยคัน
นิดหน่อยนิดหน่อยน่านั่นแหละ
อืม
ตัดขั้วมัน โอ้โห เป็นชาวสวน เออ
อันนี้มันขาวนะ
อ่ะตรงนี้มีอีกอันหนึ่ง
ไม่เป็นไรครับ
เนี่ยขาว
อ่า นิดหน่อย
อ้าวไม่เอามือลองก่อนหึ
เขาบอกว่าเดี๋ยวกลับไปค่อยล้าง
อ่ะมาทางนี้ต่อนู่นนู่นแถวนู้นสองนะฮะแถวนู้น อืม นั่นแหละ นี่แหละครับ นั่งเลยลูก
นี่ไงเจอลูกเขียวเห็นไหม
นี่นั่งนี้นี่เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้สีไม่มันเหลือยังค่ะยังยังไม่แดง
อ่ะปั๊บอันนี้ขอไปนะ
เออแดงแดงจัดจัด。